สิบ
เราจับตรงนี้ให้แข็งเห็นปะเนี่ยตรงนี้ให้แข็งสิบ
สิบสี่เหรอคะ
สิบสี่
สี่ตรงนี้ให้แข็ง แต่เรากดเข้าไปข้างในเนี่ยข้างในที่เป็นร่องเนี้ย
อ่าอ่า ล้าง
นี่สงสัยรู้ว่าจะมาให้นวดเท้า
พูดถึง
ล้างมาเรียบร้อย
เท้า
เออ
เลยนะ
เที่ยงมาเลย
ไม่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 
ฮะ
ไม่ได้นึกเลยนะเนี่ย
ไม่ได้นึกเลยกลับไปล้างก่อนไหม
อืม เกลี้ยง
เนี่ยตรงนี้ประมาณนี้
อ่า ประมาณแค่สี่สิบปอนด์ทุกอย่าง
ยังไม่ถึงใต้
อ่า
แต่เราต้องกดเข้าไปใช่ไหม
กดเข้าไปค่ะกดเข้าไปเนี่ย
กดเข้าไป
กดอย่างเงี้ยเนี่ย กดดันเข้าไป เหมือนเรากดดันเข้าไปอย่างเงี้ย
ดันเข้าไป
เราไม่ได้กดลงนะคะอันนี้จะกดดันเข้าไปอ่ะ
ดันเข้า
ดันไปตรงๆใช่ไหม
รู้สึกยังไง ดันเข้าไปเหมือนดันเข้าไป
เจ็บเนาะ เจ็บมากเลยเจ็บมาก
เจ็บมากอันนี้เจ็บมาก คือจุดไทรอยด์ เนาะ ใครกดย่าง
จบแล้ว
อ่า
ถึง ทุกอย่างอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ปล่อยใช่ป่ะ
อ่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าการกดจุดเนาะ แค่นั้น สอนกดจุดก่อนนะคะ ยังไม่สอนนวด เสร็จแล้วกระเพาะอาหาร กินข้าวอิ่มอิ่มอิ่มห้ามกด เนาะ พวกคันนี้เป็นอ้างอิง อาจจะไม่ถึงโดยตรง แต่มีผลกระทบได้ คนเป็นมดลูกค่ะ คนที่เป็นเมนห้ามกดจุดนี้
โห
สามสิบหก เพราะว่าคนเป็นเมน คนที่เพิ่งคลอดบุตรห้ามกด คนที่เป็นมะเร็งห้ามกด เนาะ มะเร็งก็คือมะเร็งมดลูก สมมุตินะ อ่า มะเร็งต่อมไทรอยด์อะไรเนี่ย ทุกอย่างก็ดูตามนี้เลย
ห้าม
ห้ามกดนะ เว้นจุดกดไป
อ่ะจดไว้จดจด
เดี๋ยวต้องเขียนลงไปเดี๋ยวลืม
ว่าไหน
จดจดไป
นะ
ห้าม
เลยนะคะ จดได้ จดตามในนั้นเลยนะที่ให้ไปนะ
เออเขียนไว้ก่อน
ให้ไปเลย เอาไปบ้านไปเลย
อ่า
อ่า เราลองกดจุดที่สิบเก้าดิ
ตรงกระเพาะอาหาร
อืม
กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารดิ่งเลยนะคะ ดิ่งลงไปเลย เห็นปะ
เก็บ
เงี้ย ดิ่งเลยเหรอ
ถูก
อาหารห้ามกด
อ่าหลังกินข้าวห้ามกด
ไทรอยด์ ไทรอยด์ห้ามกดไง
ถ้าคนเป็นไทรอยด์อ่ะ
จ้าให้รอยมะเร็งเขียนไปโลด
ห้ามกด พวกมะเร็งก็ห้ามกด
มะเร็งเมนคลอดบุตร
เมน
เป็นประจำเดือน คลอดลูกใหม่ๆ หลังคลอดบุตร
ห้ามกดจุดไหนพี่
เก้า
คนท้อง
สิบแปดสิบเก้าเนี่ย
อ่าห้ามกด คนท้องห้ามนวดฝ่าเท้าเป็นเด็ดขาด
มะเร็ง
ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งท้องถึงคลอด
ท้อง เมน
จนคลอดถึงหกเดือน
ไทรอยด์
หญิงตั้งครรภ์
ทั้งกระเพาะอาหารทั้งไทรอยด์เนี่ยจุดเนี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่
เป็นมะเร็ง
สิบสี่สิบ
เนี่ยมันก็จะต้อง
นี่ห้ามห้าม
เก้า
รูดอย่างเงี้ย เนี่ย พอเวลานั้นนะ
โอ้โหที่หมายเป็นลูกโอ้โหโอเค
ฮะ ตาปลาเหรอ
ตาปลา
อ่า พอจุดพวกอันนี้กระเพาะอาหาร อ่า ต่อไปจุดที่สิบเก้าจุดอะไร
ก็กระเดียมอ่ะ
กระเพาะอาหาร
ตับอ่อนอ่า ลงมาจากกระเพาะคือตับอ่อนเนาะ
ตับอ่อนยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่าตับอ่อน
ตับอ่อน
คนที่เป็นเบาหวาน ห้ามกด เพราะตับอ่อนไม่ผลิตอินซูลินแล้ว
ไม่เขียวเป็นป่ะ
เนาะ ห้ามกด อ่า อย่างไม่เขียวเนี่ยไม่สมควรกดเพราะอายุเยอะ
เบาหวานห้ามกด ตับอ่อน
หกสิบไปแล้วไม่กดเลย แต่เราก็รูดได้นะคะ
เบาหวาน
รูดอย่างนี้ได้ เนี่ย เวลาเรานวดอ่ะ
อ่า
เนี่ย เราพูดได้ พูดได้ทั้งหมด
ประมาณนี้ไหมวะ จริงเหรอเจ๊หมอ
อ่าประมาณนั้นแหละกดไปเลย ถ้าเราไม่รู้สึกอะไรกดไปเลย กดได้ค่ะ
อืม
เราไม่รู้สึก
อ่าลำไส้เนาะลำไส้มันมีทั้งขาขึ้นขาลง เพราะให้ทำข้างซ้ายกับข้างขวาก็คือขาขึ้นกับขาลง
ยี่สิบเอ็ด อ่า
ลำไส้ก็มีลำไส้ส่วนบน ก็คือลำไส้เล็กนะคะ
เอ็ด
ก็คือต่ำลงมาจากจุดตับอ่อน ต่ำลงมาเราก็ใช้นิ้ววัดก็ได้ค่ะหนึ่งนิ้ว ก็นิ้วมือเนี่ยไม่ใช่นิ้ว
โอเค
อ่า กดลงไป เห็นไหมมันจะเป็นข้อระหว่างนี้แหละ